แล้วแบบนี้ผมจะเอารูปผีที่ไหนไปส่งอะครับเนี่ย
วันนี้เราไปลองหาอีกสักวันไหมพ่อ
โอ้นี่ก็พูดยามเป็นผีเลย
ก็เผื่อจะได้เจอพ่อ
ดีเหมือนกัน หยอกหยอกหยอกนี่ไอ้ซิวนี่ถ้าเกิดประกวดชนะนะนี่ให้พี่ขึ้นไปรับรางวัลได้ไหมไปรับแทนเลยพี่อยากดังอยากมีชื่อเสียงอะ
อ๋อได้สิพี่โหน่งแต่ว่า ก่อนที่จะถึงวันที่เราไปรับรางวัลเนี่ยพี่โหน่งต้องช่วยผมคิดนะ
โอ้ไม่มีปัญหา
ว่าจะทำยังไงถึงจะถ่ายให้มันติดวิญญาณให้ได้เนี่ย
โอ้เลิกล้มความคิดเถอะไอ้ผีสางนางไม้อะไรพวกนี้ไม่มีหรอก
เอ็งรู้ได้ยังไงว่าผีไม่มีในโลกไอ้เท่ง
โอ้พ่อตั้งแต่หนูเกิดมาหนูยังไม่เคยเห็นผีจัดจากคาตาทีเลยมันจะมีได้ไงอ่ะ
อ๋อนี่แสดงว่าอยากจะเห็นผีใช่ไหม นี่ น้ำตาหมาวัด เก้าวัดเก้าตัวตัวละวัดนี่กันออกมาถ้าอยากจะเห็นผีนะเอาตาที่เปลือกตานะจะได้เห็นผีดังใจเห็นเลยอย่างใจนึก
โอ้โหปู่สุดยอดเลยอ่ะ
อ่า
โอ้ยแบบนี้เดี๋ยวนะครับ
ฮะ
ถ้าเกิดไอ้น้ำยาเนี่ยทาตาแล้วสามารถมองเห็นผีได้จริงๆเนี่ย
เอาจริงสิ
เอาแล้วถ้าผมเอามาทาเลนส์กล้องอะฮะแล้วผมจะถ่ายภาพติดวิญญาณมาฮะ
เฮ้ยอันนี้ข้าก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะ
ถ้างั้นผมขอลองหน่อย
เอ้ยไม่ได้แหมมันต้องหมูไปไก่มา
เอาแก่แล้วก็แก่เลยแล้วพ่อ
ทำไมอ่ะ
หมูไปไก่มาพ่อก็รู้อยู่แล้วไก่จะมาได้ไงไอ้สิวไม่ได้เลี้ยงไก่
เดินตามหมาเนี่ยตั้งเก้าตัวนะมันเอา
จริงวะเนี่ยฮะ
เอาเอาจริงสิเอา
โอ๊ยอะไรพ่อโอ๊ย
อะไร
แสบตาเนี่ย
เป็นไร
แสบตาเนี่ย
โอ้โทษโทษเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันยาหม่องครับหยิบผิดขวดนี่ นี่มันต้องอันนี้นี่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  นี่สีดำนี่นี่
นะ
นี่
จริงวะเนี่ยนะ
เออเออ
ไม่เห็นเลยพ่อจริงปะเนี่ย
แหมจริงสิ
โอ้ อ้าวอ้าว เฮ้ย ไอ้เข้ม
เฮ้ย
โอ้โธจะเข้าส้วมคนอื่นแล้วไม่มีมารยาทจะขอก่อนอนุญาตก่อนเลย
เฮ้ยเอ็งเอ่ยชื่อใครเนี่ย
ไอ้เข้มไงเนี่ย
ไอ้เข้ม
ออกจากห้องน้ำเมื่อกี้เสื้อผ้าขาดลุ่งลิ่งเลย
เฮ้ยไอ้เข้มแล้วมันเข้าไปยังไงวะข้าเข้าไปคนเดียวนี่หว่าไอ้เข้มน่ะมันตายไปแล้วมันโดนรถสิบล้อไปกินอะไรเฉียวมาตายเมื่อคืนนี้เอง
เฮ้ย
ไอ้แล้วผีเห็นของฉันหมดแล้วเนี่ยมันจะไปเล่าต่อๆกับผีฟังว่าไม่รู้
นี่นี่แสดงว่าเห็นผีจริงไปล้างล้าง
เออจริง
อะไรอ่ะ
เออ
แบบนี้ก็แสดงว่าน้ำตาหมาวัดของลุงมหาเนี่ยใช้ได้ผลจริงด้วยเนี่ย
เออ
ฮัลโหลฮัลโหล จ่าพันเหรอ เอออยู่ไหนแล้วเนี่ยเร็วๆดิ โอ้ยไม่ไหวแล้วว่ะทั้งคืนเลย
เมื่อคืนเนี่ยนะ จะเป่งขึ้นไปกับสาวคนนั้นนะ ทั้งคืนแล้วเพิ่งลงมาเนี่ยเชื่อ
สงสัย ทั้งคืน
อืม
แต่หน้ามันซีดไปนิดนึงนะ
มาแล้วมาแล้ว เออ โอ้โห อิดโรยเชีย ไม่ไหวแล้ว โอ้โหแค่นี้ไม่ไหวเออ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเปลี่ยนคิวกัน
งั้นวันนี้ตามผมนะ อ่ามาเฮ้ยเฮ้ยไม่โดน เฮ้ย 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 เฮ้ย
อาเฉย อาเฉยเขามีทักทิมด้วยอ่ะ
อยากแตะอย่างเขาไหมล่ะ
อยากมากที่สุด
ฉัน จัดให้
ไม่ต้องพึ่งเครื่องมือเฉยแล้ว น้ำตาหมาของพ่อมหา แน่นอน
อุนิทาปุ๊บเห็นปั๊บเลยเนี่ย
ว่าแต่ว่า ใครจะคนแรกที่ทา
แหม จะใครซะอีกแล้ว เออจะบ้าเหรอนี่เที่ยงลองดิเด็กๆจะได้รู้ว่าผีเป็นไง
พ่อแล้ว
ไม่เอาอ่ะเออทาก่อนเลย
โอ้ อยากได้รูปผีมากใช่ไหมอืม อืม
ครับ
อืม อืม อ้าวไอ้ซิว อยากได้นักนะเอาเลยทาตาเองเลย
ผมเหรอ
เออ
ผมว่าลุงดีกว่า
เป็นไรพี่เท่งเห็นพ่อเห็นผีไหม เห็นว่าพ่อ
ไม่เห็นเลย
ฮะ ไม่เห็นผีเหรอ หลับตาทำไมอ่ะ ลืมตา
ไอ้บ้าเอ้ยคนเลี้ยงพี่มาตั้งแต่เด็ก
ลืมตา อะไรชั่วโมงนี้ยังตลกอีกเหรอเนี่ย
ตลกอะไร
บอกให้ลืมตา
ไม่ลืมอ๋อเปิดตา
เออลืมลูกตาเนี่ย
โอ้ยผี
เร็ว เห็นไหม
เห็นไหมพ่อเห็นไหม
เห็นไหมครับ
เห็นไหมพ่อ
ไม่มีอะไรสงสัยน้ำตาหมาของพ่อมหาจะเสื่อมเปล่า
ไปเถอะไปเถอะ ฟังเวงไงไม่รู้เนี่ย
เฮ้ย กลับมาก่อนกลับมาก่อน
บ้าเลยวะ
โอ้ยจะจ่าเลย
เป็นอะไรบอกกันด้วย
ดู ดูดู
อะไร
ดูที่ขาแกเลย
อะไรอ่ะ
ดูเลย
มีอะไร
เฮ้ย
บ้าปะเนี่ย
เมื่อกี้เห็นอยู่นี่เลยอะ
อะไรล่ะ
ไม่ไหวแล้วกลับกลับ อะไรแล้วไอ้ยะไอ้ยะอะไร ดู ดู
ทำไมฮะ
อะไรอะไร
เอาไปดูกัน
จัดของ เฮ้ย ผี รู้แล้วผี เฮ้ยไป